สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง คลิปแบบสั้นๆง่ายๆนะซึ่งใน TikTok เนี่ยเขาก็มีให้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า คราวนี้เราต้องเตรียมภาพนะครับ ผมจะแนะนำเป็นการทำแบบ ตัว MV เรามาที่คำว่า MV เลยนะครับ รูปแบบ MV ก็จะมาพร้อมทั้งภาพและเสียงนะครับ ผมก็จะเลือกรูปแบบที่มันน้อยหน่อยคือ 1-3 ครับ เสร็จแล้วแล้วก็คลิกคำว่าอัปโหลดนะครับ คราวนี้ก็ให้เรานะครับเลือกรูปภาพมานะครับ 3 ภาพนะครับ หรือว่า จะใช้ 1 ภาพก็ได้ เพราะว่า เขาบอกว่า 1-3 ใช่ครับนะเราเลือกมา ไม่เกิน 3 เสร็จแล้วแล้วก็ คลิกคำว่าแตะคำว่าตกลงนะครับ ครับพอเราเลือกได้แล้วนะ อันนี้เขาก็จะมาเนี่ย คือพร้อมทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับ พร้อมทั้งภาพและเสียง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือถ้าเราต้องการเก็บไว้แล้วก็บันทึกนะครับ มันจะมีปุ่มบันทึกอยู่ แล้วก็สามารถที่เพิ่มข้อความได้
เสียงเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ
ใส่สติกเกอร์ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นถ้าเราไม่ต้องการเพลงนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเพลง เราก็ ไปค้นหาเพลงมาใส่ได้นะครับ ค้นหาเพลงมาใส่แล้วเราก็
ปิดเสียงก่อนเพราะว่า
กดถัดไปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะ
อันนี้คือหมายว่าเราทำเพลงทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียน โพสต์เขียนรีวิว เขียน ใส่ข้อความที่เราต้องการสื่อความหมายแล้วก็ใส่แอดแท็กลงไป ส่วนวิดีโอตัวนี้นะครับวิดีโอตัวนี้เราใส่ได้ถึง 3 วิดีโอนะ ใส่ได้ถึง 3 วิดีโอวิดีโอแนะนำของเราเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ โพสต์หรือว่าจะใส่ลิงก์อะไรก็ใส่ไปนะครับ มัน ใส่ตำแหน่งไปด้วยก็ได้นะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วันนี้ก็สวัสดีนะครับ